เจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้มีการสั่งทหารใหม่ทั่วประเทศซึ่งมีน้ำหนักตัวเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม ยุติการฝึกในสัปดาห์แรกเพื่อป้องกันโรคลมร้อนค่ะ ในการเดินทางไปตรวจเยี่ยมด้านการส่งกำลังบำรุงของสายแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลโทชุมพลเปี่ยมสมบูรณ์เจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้มอบรถเข็นนั่งไฟฟ้าจำนวน สี่ คัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิการแพทย์สยามบรมราชกุมารีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าให้กับบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามและคู่สมรสที่ทุพพลภาพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพล
จากนั้นได้รับฟังข้อมูลการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมถึงกำชับให้เฝ้าระวังโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกในการฝึกทหารใหม่ตามนโยบายของกรมแพทย์ทหารบก เนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดในช่วงนี้ครับจึงทำให้แต่ละหน่วยฝึกทหารใหม่ในพื้นที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ต้องมีการดูแลตรงนี้ให้ดี เตรียมจัดหาน้ำดื่มไว้ให้เพียงพอ โดยทางโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ออกไปชี้แจงพร้อมกับมอบคู่มือลดความร้อนให้แก่หน่วยฝึกทหารใหม่ทั้ง สี่ ค่าย รวม สิบสอง หน่วยฝึก ล่าสุดนั้นกรมแพทย์ทหารบก พบว่ามีทหารใหม่ทั่วประเทศเป็นโรคลมร้อนแล้ว ยี่สิบสี่ ราย จึงมีหนังสือสั่งการด่วนไปที่หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกแห่งที่มีทหารใหม่น้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ยุติการฝึกตั้งแต่บัดนี้นะครับ
ก็ต้องสังเกตตัวเองกันด้วยสำหรับทหารที่เข้ารับการฝึกนะคะ ถ้าไม่ไหวเนี่ยต้องไม่ฝืนนะคะ แจ้งครู